แจกทานครั้งที่ สิบสาม บ้านสุวรรณบัญชา ข้าวสาร ห้า กิโลกรัม สี่ร้อย ถุง อาจารย์ยักษ์แดงและศิษยานุศิษย์จะเดินทางไปโรงเรียนวัดโคกเดื่อวิทยา อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ ในวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
อาจารย์ยักษ์แดงขอขอบคุณนะครับลูกศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาทุกท่านที่ร่วมทำบุญแจกทานครั้งที่ สิบสาม นี้นะครับขออนุโมทนาบุญนี้นะครับขอบารมีครูบาอาจารย์บ้านสุวรรณบัญชาทุกพระองค์ทุกท่านนะครับท่านพ่อยักษ์แดงแห่งบ้านสุวรรณบัญชาด้วยพระท้าวเวสสุวรรณนะครับอวยพรให้กับลูกศิษย์ทุกท่านที่ร่วมบุญมาณที่นี้ให้มีแต่ความผาสุกให้มีแต่ความเจริญให้มีแต่ความโชคดีหลังจากนี้นะครับสิ่งใดที่เป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรคอยู่ขอให้มาลายหายไปนะครับศัตรูหมู่มารคนพาลคิดร้ายขอให้ไกลห่างออกไปขอให้เกิดความโชคดีหลังจากนี้ขอให้มีบารมีครูบาอาจารย์บ้านสุวรรณบัญชาคุ้มครองรักษาทุกคนทุกท่านนะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองหลังจากนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขออนุโมทนาสาธุบุญนี้ด้วยใจจริงจากอาจารย์ยักษ์แดงนะครับขอให้ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้โชคดีมีชัยขอให้รวยรับทรัพย์นะครับสาธุกับทุกคนทุกท่านครับสาธุ สาธุ สาธุขอขอบคุณแทนน้องๆโรงเรียนวัดโคกเดื่อวิทยามาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ